อ่ะก็สวัสดีเหล่าสาวกที่น่ารักทั้งหลายนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับเหล่าลูกแกะน้อยที่หลงทางมาเจอคลิปผมด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแล้วแน่นอนเราก็มาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Duck Tape นะครับผมไม่ใช่ Dust Tape นะ Dust Tape นั่นมันเทปกาวอันนี้ Duck Tape ก็คือเทปเป็ด ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไร แต่ว่า <coughs> ภาพเกมน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าตอนนี้เราอยู่ในหน้าของที่เป็นวิดีโอเทปเป็ด อืม วิดีโอเทปเป็ด ไม่รู้เกี่ยวกับอะไรอะนะ เราลองไปดูกัน มันเป็น วี เอช เอส อะครับ อะไรแนวๆนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะ เป็ดนะครับ ในเทปมีเป็ด อ๋อ แล้วไงต่อ ผมต้องทำอะไร นี่อะไร อันนี้กดได้ อ๋อ เทปออก เสียบเทปกลับ บนหน้าจอเป็นเป็ดนะ โอเค ก็อย่างที่รู้ อันนี้หมุนได้ หมุน อะ อ้าว กูทำอะไรพังเนี่ย อ้าว แควก กดแล้วมันร้อง อ้าว โอเค แล้วเนี้ย อ๋อ หมุนได้ หมุนแล้วเคลื่อนที่ เฮ้ย รูปแบบ gameplay เจ๋งว่ะ ประหลาดดีครับ แควก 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 แล้วไงต่อ กูก็ต้อง ปล่อยมันลอยไปอย่างเงี้ยเหรอ แควก อันนี้คือนกเป็ดน้ำปะ เว้ย เร่งความเร็วได้ เร่งความเร็วได้ครับ เหมือนเราต้องคอยไล่พวกเป็ดที่มันขวางทางเราอะนะ เกมมีอะไรวะเนี่ย มันน่ากลัวยังไงวะ เออ แควก แควก เกมมันน่ากลัวยังไงวะ กำลัง แต่บรรยาก แต่ว่าแบบบรรยากาศแบบมันก็ดูแบบ ขาวดำนั่งดูเทปเป็ดแก อะไรอ่ะ มันเป็นเห็ดนะครับ เอ้า เมื่อกี้เหมือนเป็นเห็ดอ่ะ เหมือนเป็นเห็ดดอกเห็ดขนาดใหญ่เว้ย แล้วพอเราเข้าไปใกล้ปุ๊บ เราโดนดีดออกมาครับ ใส่เทปกลับไปได้ไหม อ๋อเล่นต่อนี่นะ เหมือนจะมีหิมะตกนะครับสงสัยเป็นฤดูหนาวแล้วทำไมมีเป็ดนอนหงายอยู่ข้างหน้าเรา มีเป็ดนอนแอ่งแมงอยู่ แควก อ่า พอเราไปร้องใส่มันมันก็ดิ้นดุกๆโอเคเราไปเร็วขึ้นนะครับ แควก แควก เพื่ออะไรวะ เกมแม่งโคตรประหลาดเลย อ่ะฮะ เฮ้ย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  เชี่ยอะไรวะ เหมือนเหมือนมีอะไรบางอย่างงอกออกมาจากตัวเป็ดนะครับ เออว่ะน่าสนใจละ เชี่ย คือ เป็ดน่ะมันมีเห็ดมันมีเห็ดงอกออกมาจากหัวเป็ดนะครับตอนนี้คือหัวเป็ดก็คือแหวกออกคือคอเป็ดกับปากเป็ดคือมันแหวกออกมาครับเหมือนมันแหวกออกมาจากปากเป็ด แล้วตอนนี้มันเป็นมันเป็นเห็ดหัวมันเป็นเห็ดแทนเว้ย เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย กด กดร้องแควกแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีเสียงร้อง เชี่ยแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับสลัดออกมาเป็นสปอร์นะครับ นี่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  เอ้า อะไรอ่ะกูทำอะไรผิด งั้นไปต่อนะไม่รู้คืออะไรไปต่อก่อน มันยังไปต่อได้เฮีย เชี่ยแล้ว ผมกด ผมกดไม่ได้แล้วอ่ะ ผมกดกดอะไรไม่ได้แล้วครับ กดแควกแควกแควกไม่ได้แล้วกดได้แค่ไปต่อข้างหน้าเชี่ยมันเหมือนกับว่าเป็ดตัวเนี้ย อะไรวะนี่อะไรอ่ะ คือมันเหมือนกับว่า คุณเคยได้ยิน อ่า เรื่องของแมลงซอมบี้อะไรอย่างงี้ป่ะ มดซอมบี้อ่ะที่มันมีเชื้อรางอกขึ้นมาจากตัวของมดนะครับ แล้วเชื้อราตัวนั้นน่ะสั่งการให้มดทำนั่นทำนี่โดยทั้งที่ร่างนั้นน่ะตายไปแล้วมันเหมือนอ่าแมลงวันบอทไอ้ ปลายบอทของแมลงวันนะครับหนอนแมลงวัน ที่แบบมันจะบังคับให้บอทให้ให้แมลงวันตัวเนี้ยไปผสมพันธุ์กับตัวเมียเพื่อแพร่เชื้อต่อไปมันเป็น feel นั้น อีกแบบหนึ่งก็คือหอยทากเว้ยหอยทากที่มันจะมีเชื้อแบคทีเรียที่เข้าไปกัดกินสมองอ่ะ แล้วมันก็ทำให้หอยทากตัวนั้นน่ะเคลื่อนที่ต่อไปได้อะครับ น่าขนลุกเหมือนกันนะนี่อะไรอ่ะนี่เห็ดนะครับ เฮ้ย ไอสัตว์ เกมจบแล้ว ending หนึ่ง เอา แล้วกูจะไปหา ending สองจากไหน โอเค เดี๋ยวเราไปหา ending สองกันนะครับ โอเคครับ เรามาหาฉากจบดีกว่า ผมกำลังสงสัยว่าเราสามารถที่จะ ถอดเทปออกมาได้ไหม เนี่ย อ๋อ เราต้องไม่เข้าใกล้เห็ดนั่นน่ะ พอเจอเห็ดนั่นน่ะ เราก็อินเจ็คออกมาเลย เนี่ย อ่า ผมว่าน่าจะได้นะ อาจจะเป็นอีกฉากจบหนึ่งอะครับ ใช่ไหม โอเค มันต้องมีอะครับ มันต้องมีฉากจบแปลกๆอะที่แบบว่าเกี่ยวกับการถอดเทปออก อืม เฮ้ย นี่ไง มีทำไมมีทีวีวะ เอ้า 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 กูโดนเป็ด เป็ดแดก จบแล้ว ผมได้ ending สอง โอ้ เอาล่ะ ผมว่าเกมอ่ะ ถามว่ามันนำเสนอความน่ากลัวแบบไหน ผมว่าอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเป็ดตัวหนึ่งเนี่ยนะ มันสามารถที่จะแบก เอาเชื้อไวรัสประเภทเนี้ย ติดแพร่พันธุ์สู่เป็ดตัวอื่นๆได้ ไอเห็ดเชื้อราเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันแพร่พันธุ์สิ่งมีชีวิตใหญ่ได้หรือเปล่า คุณลองคิดสภาพถ้ามันเป็ดนะมันบินนะ มันอยู่ในช่วงบินแล้วมันปล่อยสปอร์ตัวเนี้ยลงมาทางอากาศ แล้วติดเชื้อไปทุกหย่อมหญ้านะเว้ย หรือติดเชื้อกับตัวเราตัวละครเราเมื่อกี้ที่เปิดดูเทปอะ อันนั้นคือชิบหายเลยนะ นั่นคือความน่ากลัวของการแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว อ่ะ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ Duck Tape เทปเป็ด แล้วไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับผม Goodbye see ya เจอกันครับ
The apple glistens in the midnight glow. A whisper says to take it slow. Veni, Veni, Venius. The stars above, they hold their breath. One bite, one taste, it's life or death. Skin like silk.